สรุปแล้วตัวละครอย่างดัลคาร์โลน่าเปิดแค่ไหน ควรจะมีติด ID ไว้ หรือว่าควรจะอัดดาวให้สุดหรือเปล่า หรือว่าเทียบกับตัวละครอย่างลาเมีย 2 ตู้นี้ตู้ไหนน่าเปิดกว่ากัน และควรจะลงทุนมากกว่ากัน วันนี้ผมจะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟัง ไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับผมสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่อยากเติมเกมราคาถูก เติมไว เปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง และปลอดภัย 100%ผมขอแนะนำ TGS เติมเกมช็อปครับ ใครอยากจะเติมเพชร เติมเหรียญ เติมกาชาเกมที่เพื่อนๆเล่นนะครับผมสามารถทักไปสอบถามรายละเอียด หรือเข้าไปในเว็บไซต์ได้เลยนะครับผมทักไปได้เลยทั้ง 3 ช่องทางไม่ว่าจะเป็น LINE แอดแฟนเพจ Facebook แล้วก็เว็บไซต์ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นั่นเองนะครับผมเปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง ทักไปสอบถามรายละเอียดเกมที่เพื่อนๆอยากจะเติมได้เลยนะครับผมเติมเกมราคาถูกตลอด 24 ชั่วโมงกับร้าน TGS เติมเกมช็อปได้เลยครับผมสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทฟาร์ม วันนี้ผมขอเสนอ UgPhone ครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่า UgPhone คือแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับผมเปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่งที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือ ปิดคอมหรือว่าปิดอินเทอร์เน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเลย ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะว่ากลัวแบตเสื่อม หรือว่ากลัวเปลืองค่าเน็ตนะครับผม UgPhone เนี่ยจะเข้ามาช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็นตัว MVIP ดูนะครับ ราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคในคลาวด์ที่เราจะได้รับมาเนี่ยสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นถึง 3 เท่าเลยนะครับ ซึ่งตัว MVIP ถึงจะแพงกว่านิดหน่อย แต่สามารถใช้งานได้ดีกว่า ลื่นไหลกว่า และสบายกว่าอย่างแน่นอนครับ ใครสนใจที่ดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดได้ผ่านลิงก์ใต้ description ของคลิปผมได้เลยครับ คิดถึง Cloud Phone คิดถึง UgPhone นะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Lavilus กับเกม Silver and Blood กันอีกเช่นเคย หลังจากที่มีตู้ดัลคาร์โลได้ถูกอัปเดตเข้ามานะครับผมในส่วนของตัวตู้กาชาเนี่ยเพื่อนๆหลายคนก็มีข้อสงสัยมากๆเลยว่าสรุปแล้วเนี่ยตัวดัลคาร์โลเนี่ยมันน่าใช้ไหมหรือว่าผมควรจะกลับไปเปิดตู้ลาเมียก่อนนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายคร่าวๆ พอเป็นไกด์เป็นแนวทางให้เห็นภาพว่าสำหรับดัลคาร์โลแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะต้องเปิดเนี่ยควรจะเอาไปอยู่ในตำแหน่งไหน ความน่าใช้ที่แตกต่างกันเป็นยังไงในความคิดของผมนะฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ตัวของบริพารกันก่อนเลยนะครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา เกริ่นไว้ก่อนเลยว่านี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเหมือนเดิมนะครับจากการใช้งานที่ลองมากับตัวผมที่มีทั้ง 2 ตัวละครถึงแม้ว่าตัวละครอย่างลาเมียจะมีดาวมากกว่านะครับแต่ผมก็รู้สึกว่าดัลคาร์โลเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่เก่งมากๆ แล้วก็ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าแต่ละทีมแต่ละการจัดรูปแบบทีมต่างๆเนี่ยไม่สามารถลอกเลียนแบบกันได้โดยง่ายนะครับต่อให้คุณจัดทีมเหมือนกัน คุณก็ไม่สามารถจะเก่งได้เหมือนกับคนที่เป็นเจ้าของทีมจริงๆ เพราะว่ามันมีเรื่องของอุปกรณ์สวมใส่ มีเรื่องของการอัพ skill ว่าเขาอัพไปมากน้อยแค่ไหนแล้ว มีเรื่องของไส้ในใช่ไหมครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย ความสัมพันธ์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้ผมพูดถึงการจัดทีมที่ลงตัว คร่าวๆนะครับ ก็มองว่าเป็นไกด์หรือว่าเป็นแนวทางในการจัดทีมเบื้องต้นของคนที่อยากจะเอาดัลคาโลเข้ามาอยู่ในทีม ชอบน้องจริง ๆ หรือบางคนถ้าอวยน้องอยู่แล้วคลิปนี้อาจจะไม่เหมาะกับคุณ เพราะว่าผมพูดตรงๆนะครับว่าดัลคาโลไม่ได้เหมาะแก่การปั้นสุดสำหรับผม ผมยอมกลับไปเปิดหาดาวลาเมียเหมือนเดิม หลังจากที่ได้ลองเล่นตัวดัลคาโลแล้วเนาะอย่างที่บอกเลยผมเลือกลาเมียมากกว่าดัลคาโลแน่นอนนะครับเหตุผลก็เป็นเพราะว่าผมมองว่าตัวของลาเมียมันไปได้ all around มากกว่า หลายที่กว่า เงื่อนไขในการใช้งาน Ultimate ง่ายกว่า ตีชิ่ง ตีหมู่ ถึงแม้ว่าดัลคาโลจะตี AOE เหมือนกัน แต่การตีเป็น damage กระดอนทั้งการตีปกติการตีพิเศษ แล้วก็การตีด้วย ultimate เนี่ยมันเป็นชิ่งหมดเลยของลาเมียเนี่ยแล้วก็ค่อนข้างรุนแรงมากๆต่อให้ไม่มีดาวก็ตามนะครับ ผมมองว่าตัวของลาเมียเนี่ยมันใช้งานได้ค่อนข้างครอบคลุมในหลาย ๆ โหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นโหมดของการทำกิจกรรม ลงบอส ลงบาโฟเมตหรือว่าลงเนื้อเรื่องหลัก ผมไม่เคยเอาลาเมียออกจากทีมอีกเลยตั้งแต่ได้น้องมา อีกทั้งส่วนของพรสวรรค์เนี่ยพอเวลาเข้าจันทาโลหิตเนี่ยพันธมิตรทั้งหมดจะได้รับดูดเลือด 25%จากพรสวรรค์ของลาเมียด้วย จึงทำให้ลาเมียเนี่ยสามารถประคองทีมได้ แล้วผมก็มองว่าตัวของลาเมียเนี่ยมีภาษีในการเปิดอัพดาวแล้วก็ถ้าสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะไปสุดเนี่ยลาเมียน่าจะภาษีดีกว่าดัลคาโลแน่นอนนะครับแต่ไม่ใช่ว่าดัลคาโลจะไม่เก่งนะครับอย่างที่ผมบอกไปเลยว่าผมได้ลองใช้แล้วนะครับแล้วเพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็อาจจะได้ลองใช้แล้วมีเสียงที่แตกต่างกันมากมาย บางคนก็มองว่าดัลคาโลเก่งมากๆ แล้วควรจะเปิดไว้เยอะๆ หรือบางคนก็อาจจะมองว่ามีติด ID ไว้แบบผมนั่นเองนะครับ skill คร่าวๆของน้องเนี่ยเพื่อนๆคงจะเห็นแล้วว่าน้องใช้ค่า ultimate แค่ 3 เท่านั้นนะครับทำ damage AOE เป็นวงกว้าง ซึ่งอาจจะไม่ได้กว้างเท่าไหร่นะครับแล้ว ultimate เนี่ยจะไป X กับในส่วนของพรสวรรค์ที่จะสร้างสถานะแปลงร่างให้กับฝั่งตรงข้าม 2 วิลด damage ที่ได้รับทั้งหมดลงแล้วก็เพิ่ม damage ทั้งหมดที่ได้รับให้ฝั่งตรงข้ามเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับตัวของ skill พิเศษก็เป็น damage dot เวทซึ่งค่อนข้างแรงพอสมควรนะฮะถามว่าดัลคาโลเนี่ยมันสามารถไปกับทีมไหนได้บ้างนะครับผมดัลคาโลเนี่ยสามารถไปได้กับทุกทีม ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจัดดีๆเนี่ยดัลคาโลเป็นหนึ่งในตัวละคร sup damage ที่ดีมากๆ เอาไปเล่นเป็น damage หลักได้ไหมเอาไปเล่นเป็น damage หลักก็เก่งครับ ถ้าเกิดว่าย้ายของ damage จากลาเมียมาใส่ดัลคาโลแล้วเปิดดู stat ดัลคาโลเนี่ยจะรู้เลยว่าจริงๆแล้วดัลคาโลเนี่ยไม่ใช่ตัวละครที่ไม่เก่งนะครับแต่ว่าดัลคาโลเนี่ยมันจะแรงต่อเมื่อแบบ monster หรือว่าตัวละครตัวนั้นเนี่ยเป็นบอสที่เราต้อง fight นานๆเนี่ยยิ่งเราให้ดัลคาโลเล่นในสนามนานเท่าไหร่เนี่ยยิ่งแรงในส่วนของ ulti ที่ใช้บ่อยๆ แล้วก็ในส่วนของตัว damage ต่อเนื่องที่เราจะแปะได้สูงสุด 10 stack ดัลคาโลก็ถือว่าเป็นตัว damage ที่ดี แต่ว่าถามว่าทำไมถึงเล่นเป็น damage หลักจริงๆไม่ได้ มันเป็นเพราะว่าตัวดัลคาโลมันเป็นในส่วนของพระจันทร์เสี้ยวครับ ถ้าเกิดว่าดัลคาโลมันออกมาในตำแหน่งในส่วนของพระจันทร์เต็มดวงเนี่ย ผมบอกเลยว่าดัลคาโลจะเป็นหนึ่งในตัวละคร damage AOE ที่น่าเล่นไม่ต่างจากลาเมียเลย เพราะว่าการที่ดัลคาโลมันเป็นพระจันทร์เสี้ยวอ่ะ มันทำให้การกด skill เข้าสู่โหมดจันทราโลหิตยากขึ้น ลองยกตัวอย่างว่าสมมุติว่าเพื่อนๆมีอาคาเปล่าอยู่ในทีมอยู่แล้วนะครับ แล้วเพื่อนๆจะต้องเอาดัลคาโลเข้าไปเป็นตัว damage หลักอ่ะ กว่าเพื่อนๆจะได้กดเข้าสู่โหมดจันทราโลหิตอ่ะ เพื่อนๆก็อยากจะ boost damage จากอาคาเปล่าก่อนใช่ไหมอาคาเปล่ามันก็มี boost damage ต่างๆ นานาไม่ว่าจะเป็น cri damage กายภาพ damage เวทเนาะซึ่งพอ boost ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็อยากจะกดดัลคาโลเพื่อทำ damage ใช่ไหมแต่อย่าลืมว่าพอมันเป็นตัวในส่วนของจันเซี่ยวเหมือนกันนะครับ ทำให้การเข้าโหมดจันทราโลหิตอ่ะมันยืดออกไป ถ้าเรากดอะคาเปล่าไปแล้ว แล้วเราต้องมารอคอร์สในการกดดัลคาโลนะครับเพื่อทำ damage แบบอยากจะใช้ดัลคาโลเป็นตัว damage หลักเนี่ยผมบอกเลยว่ามันจะต้องมีอีกตัวละครหนึ่งที่คอยรองรับในส่วนที่เอาไว้เข้าโหมดจันทราโลหิต ซึ่งส่วนใหญ่แล้วอ่ะตัวละครที่จะรองรับในส่วนนั้นได้ก็จะเป็นตัว damage ที่เป็นจันเต็มดวงอย่างลาเมียเนี่ยถ้าเกิดว่าเรากดดัลคาโลไป หรือว่าเรากดตัว อะคาเปล่าไปแล้วใช่ไหมถ้าไม่อยากให้มันเสียเวลาในการเข้าสู่โหมดจันทราโลหิตมากๆเนี่ยตัว damage อ่ะมันควรจะต้องถูกกดหลังจากนั้นเลย ก็คือจะเป็นตัวที่เป็นจันทร์ข้างขึ้น หรือว่าจันทร์เต็มดวงนั่นเองนะครับแต่ว่าดัลคาโลอ่ะอย่างที่ผมบอกไปเลยมันเป็นจันทร์เสี้ยว น้องก็เลยถูกออกมาให้เป็นตัวละคร sup DPS นะครับอาจจะเล่นเป็น DPS ค่อนข้างยาก แต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้ แต่ว่าก็จะเหนื่อยนิดนึงในการบริหารคอร์สนะครับส่วนตัวผมมองว่าดัลคาโลไปได้กับทุกทีม แต่ถ้าเกิดว่าดัลคาโลไปกับอะคาเปล่าเนี่ย อาจจะไม่เหมาะ ถ้ามีอะคาเปล่าในทีมอาจจะต้องไม่มีดัลคาโล แต่ถ้ามีดัลคาโลในทีมอาจจะไม่ต้องไม่มีอะคาเปล่าเพื่อมันจะได้ไม่แย่งในส่วนของการกดจันเซี่ยวนะครับคอร์สมันก็จะไม่ต้องเสียเยอะในการจะเข้าสู่โหมดจันทราโลหิตนั่นเองนะครับ ถามว่าไปกับทีมได้ทุกทีมที่ว่าเนี่ยจัดทีมแบบไหนดีนะครับ ถ้าจะอยากได้น้องเข้าไปอยู่ในทีมด้วยเนี่ยจัดแบบไหนถึงจะ work นะครับ ส่วนตัวที่ผมมองไว้นะครับกับทีม damage ก่อนแล้วกันเนาะ ทีม damage ที่ผมพอจะมองออกก็จะมีในส่วนของสำหรับคนที่มีลาเมียอยู่แล้วนะครับ เป็น damage หลักก็จัดลาเมียลงเข้ามาได้เลยนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็สามารถจัดดัลคาโลเนี่ยเข้ามาในส่วนของเป็น damage รอง เอามาป่วนแล้วก็ทำ stun ใส่ฝั่งตรงข้ามได้นะครับผม damage AOE ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยก็อาจจะใส่เป็นแท้งอย่างเบลล่าหรือตัวไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ sup โล่ที่ขาดไม่ได้เลยเป็น sup เทพอย่างไอโอนาอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นตัว damage อะไรก็ได้เลยนะครับ อย่างเช่นผมมีโนอาผมอาจจะใช้โนอาแทนนะครับ หรือว่าผมมีตัวแวนผมก็อาจจะใช้แวนแทน หรือว่าในกรณีที่เรายืนไม่ไหวเราอยากได้แท้ง2นะครับ ตัวทีมแท้ง2เนี่ยก็สามารถเล่นกับทีมนี้ได้เหมือนกันเนี่ย เอาแท้งมาใส่อีกตัวหนึ่งนะครับผมยืนคู่กับเบลล่าเนาะ เอาไอโอนาเป็นตัว support เอาดัลคาโลเป็นตัว sup DPS เป็นตัวป่วน แล้วก็เอาลาเมียเป็นตัว DPS หลักนะครับ อันนี้ก็สามารถไปได้นะ ผมลองแล้วมันก็ work แต่ส่วนตัวผมเนี่ย ถ้าเกิดว่าผมจะใช้ดัลคาโลนะ ผมเลือกใช้อาคาเปล่านะครับอาคาเปล่าเนี่ย boost damage ได้ดีกว่ามี heal ด้วยนะครับ มันเข้ากับทีมที่ผมเล่นเป็นประจำอยู่แล้ว ได้มากกว่าก็คือทีมนี้นั่นเองนะครับ ทีมนี้ที่ผมเล่นเป็นประจำอยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นแนวทางสำหรับคนที่แบบว่าอยากใช้ดัลคาโลจริงๆนะครับ ผมจะต้องเอามาแทนใคร ผมเชียร์ว่าถ้าต้องใช้นะครับ คุณอาจจะต้องเสียสละช่องอาคาเปล่าออกไปนะครับสำหรับทีม damage เพื่อเอาดัลคาโลเข้ามา อันนี้ก็สามารถเล่นได้นะครับผมจะกลายเป็นทีม damage ที่ไม่ได้มี damage แค่โนอาลัมโลกกับลาเมียและจะมีตัวดัลคาโลที่ใช้คอร์สแค่ 3 มา spam damage ช่วยด้วย แต่ข้อเสียเลยคือไอโอนาเนี่ยอาจจะรับศึกหนักนิดนึงก็คือถ้าเกิดว่าไอโอนา heal ไม่ไหวเนี่ยเราอาจจะต้องปรับทีมกันใหม่ใส่ เอา damage ออกใส่ sup เพิ่มอะไรประมาณนั้นนะครับหรือว่าใส่แท้งเพิ่มอะไรประมาณนี้อาจจะเอาโนอาออกก็ได้ใส่แท้งเพิ่มหรือว่าอาจจะเอาแท้งออกก็ได้ไปใส่ sup ตัวอื่นเพิ่มอย่างเซตอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนมีตัวอีไดนาอะไรเงี้ยก็เอามาใส่แทนได้เป็น2 sup แล้วก็ดัลคาร์โลเป็น sup damage อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับหลักๆแล้วเนี่ยดัลคาร์โลมันจะไปทับกับแค่อะแคปแหละเท่าที่ผมมองความน่ากดมันต่างกันเนาะถ้ามีอยู่ในทีมเดียวกันเนี่ยมันจะขัดขาเองนะครับมันจะไม่ค่อยน่ากดเท่าไหร่เนาะส่วนทีม DoT นะครับทีม DoT อีกทีมหนึ่งที่ผมมองเห็นว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยใช้ก็จะเป็นในส่วนของตัวฮาติล้ำโลกนะครับฮาติล้ำโลกแล้วก็เป็นส่วนของดัลคาร์โลนะครับเป็น sup DPS แล้วก็จะเป็นในส่วนของ support นะครับอย่างไอโอนาเหมือนเดิมเลยครับเจ้าเก่าเจ้าประจำของเราแล้วก็อีก2ตัวก็จะเป็นในส่วนของแท้งอย่างเบลล่าก็ได้หรือจะเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับแล้วอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นตัวแปะเลือดไหลอย่างนิโคดาเซียสได้หมดเลยนะครับหรือว่าจะเป็น sup อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะประมาณนี้เลย2 sup หรือว่าอยากจะได้ตัวแปะ DoT เพิ่มเติมนะครับก็อาจจะเปลี่ยน support ออก1ตัวนะครับแล้วก็ไปใส่เป็นตัวอื่นแทนอย่างตอนนี้ผมมีแค่นิโคใช่ไหมผมอาจจะอยากแบบรีด damage จัดผมก็ใส่นิโคไปช่วยฮาติแปะนะครับดัลคาร์โลก็สามารถแปะ DoT ได้นิโคก็แปะได้ทีนี้ก็จะเป็นทีมเร่ง damage ที่ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครยืนไม่ไหวนะครับก็อาจจะเปลี่ยนเหมือนเดิมเลยก็ไปเล่น2 sup หรือไม่ก็2แทงแทนตามสถานการณ์ต่างๆนะครับอย่างที่บอกเลยคือทีมนี้มันไม่มีตายตัวอยู่แล้วทีม DoT คร่าวๆที่ผมเห็นมาซะส่วนใหญ่นะครับที่จะไปด้วยกันกับหลายๆทีมเนาะส่วนอีกทีมหนึ่งก็จะเป็นทีม summon นะครับเอาจริงทีม summon ผมมองว่าถ้าจะเอา summon จ๋าๆเลยเนี่ยก็จะมีในส่วนของโนอาใช่ไหมโนอาแล้วก็ในส่วนของเซเซียนะครับแล้วก็เอาดัลคาโลมาเป็น AOE หมู่ก็ได้ดัลคาโลเนี่ยแล้วก็เป็นแท้งเบลล่าและอีกตัวหนึ่งจะเป็น support อย่างไอโอนาก็ได้หรือว่าจะเป็นตัวอื่นก็ได้แต่ไม่แนะนำไอแคปเบลล่าเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันจะแย่งดัลคาโลกดนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของทีม summon เนาะบางคนอาจจะใช้เป็นปีเอล่าเซเซียนะครับโนอาอาจจะไม่มีใช้เป็นปีเอล่าเซเซียหรือว่าโนอาปีเอล่าอะไรอย่างนี้อันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับส่วนตัวผมไม่ได้มีปีเอล่าเนาะเลยไม่ได้เล่นแบบ full summon จ๋าๆสักทีแต่ผมมองว่าสำหรับคนที่แบบชอบเล่น summon มากๆเนี่ยการที่เอาเซเซียไปคู่กับปีเอล่าหรือไปคู่กับโนอาเนี่ยมันค่อนข้างเก่งพอสมควรเพราะว่าเซเซียเนี่ยในส่วนของพรสวรรค์นะครับจะทำให้พันธมิตรที่อัญเชิญมาได้รับ buff เพิ่ม damage เล็กน้อยแล้วก็เอฟเฟกต์นี้จะเป็นแบบถาวรไม่สามารถลบล้างได้นะครับทำให้ summon เนี่ยตีแรงขึ้นด้วยแล้วตัวของเซเซียเนี่ยถึงจะใช้คอร์สในการกด ulti ค่อนข้างยากเนี่ยแต่ผมมองว่าแค่เอามายืนในสนามคู่กับแก๊ง summon มันก็ทำให้ summon เนี่ยเก่งขึ้นมากๆแล้วนั่นเองนะครับผมไปกับเบลล่าด้วยนี่เบลล่าก็เป็น summon เหมือนกันทำให้ตัวของ summon ของเบลล่าก็เก่งขึ้นด้วยเช่นกันคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการจัดทีมเนาะก็จะเห็นได้ว่าตัวของดัลคาโลเนี่ยจะไปได้กับทุกทีมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทีม damage ทีม summon นะครับหรือว่าทีม DoT ก็ตามนะครับกินกับอะไรก็อร่อยจริงๆเพราะว่าเป็น sup DPS ที่ดีมากๆ damage แรง ยิ่งอยู่ในสนามนาน spam skill ไปเรื่อยเนี่ยติด stack damage เวทเนี่ยก็ยิ่งทำให้ damage ของดัลคาโลเนี่ยเอาจริงบางทีอาจจะไม่ได้ต่างจากตัว DPS เลยนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปลงกับอาคาเปล่ามันจะแย่งคอร์สกันเนาะผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับสำหรับใครที่อยากจะลงหรือว่ามีวิธีการบริหารคอร์สกับอาคาเปล่าได้ดีเนี่ยสามารถพิมพ์บอกเพื่อนๆ หรือว่าไกด์ผมได้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมยินดีรับฟังในส่วนของวิธีการจัดทีมต่างๆนะครับ เพื่อนๆมีวิธีการจัดทีมแบบไหนก็สามารถบอกได้ในส่วนของดัลคาโลเนาะเพราะว่าบอกตรงๆว่าเสียงแตกมากๆนะครับ บางคนก็พูดตรงๆว่าอวยดัลคาโลมากจนแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยแบบอยากจะให้น้องมันเก่งแบบล้นฟ้าแบบจัดไปกับอะไรก็ดูดี แต่จริงๆส่วนตัวผมยังมองว่าลาเมียก็ยังคงแบบไปได้ครอบคลุมกว่าอยู่ดีนะครับผมตัวของดัลคาโลเนี่ยสามารถเลือกมาเติมในส่วนที่ขาดได้ในหลาย ๆ โหมด ถามว่าผมใช้ลงโหมดอะไรบ้างใช่ไหมหลักๆ แล้วเนี่ยที่ดัลคาโลผมจะใช้แล้วรู้สึกว่าเก่งมากๆเลยเนี่ยจะเป็นในส่วนของโหมด PVP ทีม 3 ครับเป็นโหมดนี้เลย ซึ่งโหมด PVP ทีม 3 เนี่ยมันจะต้องจัดทีมด้วยกัน 3 ทีมเนาะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยมีตัวละครที่ไม่เยอะพอเนี่ยการเล่นโหมด PVP ทีม 3 เนี่ยจะค่อนข้างยากมากๆนะครับ เพราะว่ามันจะต้องจัดทีมให้ลงตัวกับตัวพระจันทร์เพื่อเข้าโหมดจันทราโลหิตให้ได้นะครับ ตัวของดัลคาโลเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของทีม 1 ของผมเป็น sub DPS ของแวนอีกทีนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยแวนถ้าเกิดว่าไม่ได้กดเนี่ยเอามาเป็น sub DPS มากกว่าดัลคาโลด้วยซ้ำนะครับ ถ้าดัลคาโลได้กดมากกว่า ซึ่งจากที่ลองเล่นมานะครับ บางทีทีมดัลคาโลของผมเนี่ยก็สามารถตบทีมฝั่งตรงข้ามได้แบบเหมือนจังหวะมันดีอะครับแบบเสกโดนพอดี skill ออกบ่อยอะไรเงี้ยฝั่งตรงข้ามพลังมากกว่าดัลคาโลก็แบกทีมชนะได้เหมือนกันนะครับเนี่ยประมาณนี้ครับที่ผมใช้ดัลคาโลถามว่ามีติด ID ไว้ดีไหมดี แต่ว่าสำคัญไหมแบบต้องมีเลยไหมเนี่ยแบบ must have ไหมผมมองว่าไม่มีก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปครับดัลคาโลเป็นตัวที่เก่ง แต่มันไม่ได้ไปได้กับทุกที่ มันมีตัวที่เก่งกว่า อย่างลาเมีย มันมีตัวที่แทนไม่ได้อย่างอาคาเปล่าที่มันลงตัวกับทีมผมที่สุดแล้ว buff damage แบบโหดมาก แล้วก็กดง่ายเหมือนกันนะครับผมอาจจะไม่ได้มี damage เท่ากับดัลคาโล แต่ว่าการที่อาคาเปล่าอยู่ในทีมผมเนี่ยมันมีทั้ง heal แล้วก็ buff ทำให้โนอากับลาเมียเนี่ยตีแรงขึ้นนะครับแล้วก็ประคองทีมได้ง่ายมากกว่าการเอาดัลคาโลไปอยู่ในทีมนั่นเองนะครับส่วนย้ำเหมือนเดิมใครที่อวยนะครับจัดได้เลยไม่มีปัญหาน้องเป็นตัวละครที่ flex ได้ดีเล่นได้หลายตำแหน่งหลายทีม อย่างที่ผมได้ยกตัวอย่างไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครของดัลคาโลเนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังลังเลว่าจะเปิดดีไหมให้คลิปนี้ประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆกันแล้วกันนะครับผมแล้วสำหรับใครก็ตามที่มีวิธีการจัดทีมในรูปแบบต่างๆ ที่จะแชร์ให้ผม หรือว่าแชร์ให้เพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้ ที่อยากจะเล่นดัลคาโลเป็นตัวหลักในทีมเนี่ยสามารถพิมพ์ทีมแล้วก็พิมพ์วิธีการเล่นการจัด skill ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ ผมยินดีรับคอมเมนต์แบบสร้างสรรค์ทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือว่า live stream สด สวัสดีทุกคนเลยครับ